อยู่ตลาดนัดเทิดไทยครับ ตรงข้ามวัดราชโกษาครับ จันทร์พุธเสาร์ที่นี่เปิดขาย ข้างหน้าเป็นทีวี แปดร้อย บาทเอง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ร้านเครื่องหนังครับ ของเล่นในไข่ครับ ขวด ของโบราณ เครื่องมือช่าง วิทยุเทป เครื่องมือช่าง เรือ เครื่องเสียง วิทยุถ่าน รีโมทคอนโทรล เครื่องใช้ไฟฟ้า หลอดไฟหน้าแปลกๆครับ หลอดไฟแปลกๆ เข็มขัดครับ สามสิบบาท ยี่สิบบาท เครื่องรางของขลังครับ หลวงพ่อรวย เลดเลิด นาฬิกา แว่นตา สบู่ ยาสีฟัน น้ำพริกปลาร้า น้ำดื่ม เสื้อผ้ามือสอง ครับ มาอีกซอยนะครับ ซอยนี้ไม่มีคนเดินเท่าไหร่เลยนะครับ นี่คือตลาดนัดนะครับ ไปข้างหน้าเลย มีแต่คนขายครับ ซอยนี้ มองมาครับ ไม่มีคนเดินเลยนะครับ ข้างหน้าเป็นวัตถุมงคล ซอยนี้มีคนเยอะหน่อยนะครับ แว่นตา เอ็น เค Donut ก็มี แมลงครับ แมลงทอด สิบบาทเอง แปรงสีฟัน ขนมสายไหมครับ ทำเหมือนไอติมเลย คนละครึ่งครับ ลูกละยี่สิบครับ สับปะรด ผักทุกอย่างครับ มะม่วงด้วยยี่สิบบาท ไส้กรอกสามถุงร้อยครับ นกหมุนนกกระทาครับ ร้อนๆเลย ตัวยี่สิบห้าบาท นกกระทาหมุนอุบลครับ หมูสะเต๊ะครับตัวนี้ วุ้นกะทิน้ำหอมครับ ไก่อบฟางครับ เริ่มเย็นแล้วนะครับ คนเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ต้มเนื้อเปื่อยครับ ถุงละสี่สิบบาท ขนมจีนน้ำยาครับ
แกงเขียวหวานเนื้อปลากายขูดค่ะ
แกงเห็ดขนมเบื้องครับ ถังแตก ที่เห็นครับเป็นไข่หมึกครับ เอามาทอดหรือมาผัด
มาผัด
มาผัดนะครับ
คั่ว
กลิ่นหอมมากเลย ถ้วยเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบบาท
ถ้วยละสามสิบบาทครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย แล้วก็ต้มเล้งสี่สิบบาทตัวนี้ เนื้อย่างโคขุนครับสิบบาท ขนุน ขนมสายไหมครับ บอกมาแล้ว
ตลาดมาขับรถมาธุระบอกว่ามาตลาดนัด
ปลาทอดครับ เขาเรียกปลาอะไรครับเนี่ย ปลาอะไร ปลานิลทอดนะครับ และตามมาด้วยหอจ้อปู นี่ ยี่สิบบาทเอง ลูกก้อนมะเร็งเลย แคบหมูครับ สองถุงห้าสิบ แล้วก็ยำแหนมเป็นก้อนเลย แหนมสด ปลากุ้ง แหนมปลากายทอด ปลาช่อนแดดเดียว ปลาสลิด แล้วก็ปลานิลสด ขนมหม้อแกง ขนุนทองหยอด ข้าวหลาม ข้าวโพด ปลาสลิดครับ โลละร้อยเก้าสิบ ปลาสลิดโลละสองร้อยสามสิบ โลละสองร้อยสิบบาท เขาบอกกรุณาใส่แมสก่อนเข้าตลาดด้วยครับ
กรุณาใส่แมสก่อนเข้าตลาดด้วยนะครับ